สบายดีพี่น้อง ยามเช้าๆ เด้อ ฝนตกรินเมิดคืนเลยพี่น้องเอ้ย กอหน่อไม้เฮากะเริ่มแบบเป็นกอเป็นพุ่มเป็นหยังแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กอหน่อไม้เฮาเด้ กอหนึ่ง แล้วกะอยู่ข้างเฮือนน่ะกอหนึ่ง แต่ข้างเฮือนน่ะสิเป็นหน่อไม้กิมซุงพี่น้อง สองกอนี่สิเป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเฮาก็ปลูกเลียนอยู่ ที่ FC ว่าปลูกหลายแท้ ตายหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดบ่ยัง ตายหมดแล้ว บอนเฮากะตายพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ เป็ดพี่น้องเอ้ย เป็ดสวบกินสวบก้านมันแล้วกะตายพี่น้อง บอน ขี้เหยื่อขี้ยุบก็ยังบ่ได้จูดบ่ได้หยังพี่น้อง เพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย น้องบอลก็ถ่ากินข้าวอาหารเช้าพี่น้อง นี่แจ่วกะปิ อาหารเช้า หน่อไม้ต้ม บ่าวเต้ไปหาวานนี่พี่น้อง ทอดปลาดุก ปลาดุกก็ทอดแต่คืนนี้แน่แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอามาทอดคืนอีกพี่น้อง ทอดคืนทอดลำอีกแล้วพี่น้อง แล้วก็สิให้เพิ่นเอาไปกินอยู่โรงเรียนนำแน่พี่น้อง ทอดปลาดุก เอาไปกินโรงเรียนนำแน่ ย่านบ่ทันโรงเรียนเนาะ อ้นก็ฟ้าวเร่งให้ลูกพี่น้อง เพราะว่ามื้อใดตื่นเช้าแน่ก็ได้กินข้าวอยู่เฮือนตอนเช้าเนาะพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คน ให้ลูกกินก่อนพี่น้อง ปั่นไปโรงเรียนเนาะ น้องอุ่นแกงหน่อไม้อีกพี่น้องเอ้ย อุ่นแกงหน่อไม้ ກິນລູກ ກິນແລ້ວກໍໄປສົ່ງເພິ່ນໄປໂຮງຮຽນ. ໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມກັບແຈ່ວກະປິ. ແຊບບໍ່ປາ?
ແຊບ.
ປາດຸກ ບໍ່ພາວັນ ຊື້ນຳພໍ່ເຖົ້າວັນພີ່ນ້ອງ ຂອງລາວມັນຫຼາຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເງິນລາວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ເງິນຈະເອົາໃຫ້ລາວ ລາວເວົ້າ. ຄືລູກໂລກ ບໍ່ທຳ ມັນບໍ່ທັນໂຮງຮຽນ.
ไปกินโรงเรียนกับทอดปลาเนี่ยพี่น้อง เจ้า เจ้า ไก่ ลูกไก่ ตำมันนักเหรอ มันกรอบ มันตกแตกสัก โอเคพี่น้อง คลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง โอ๊ย